เบ๊เบ๊ สวัสดีครับทุกคนชมรัวอยู่อ่ะคิดถึงนะครับ และนี่คือ iamSometimes Sticker Line เวอร์ชันแรกจากผมเอง ที่ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้ในทุกๆวัน จะซื้อไว้ใช้เอง หรือจะซื้อไปให้คนที่คุณรัก ก็แจ่มมาก ก็ของมันต้องมีนะ <laughs> หรือว่าใช้ตอนกินข้าว ให้กำลังใจจากแก๊งแมว อันนี้ที่เด็ด cover เป็นองค์หญิงตอนอาบน้ำรับทราบ โอเคนะ เลยเย่ ถ้าเรื่องมันเศร้าก็ขออนุญาตลาไปก่อน มีทั้งหมด 24 ลายเลยนะครับ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Line Store หรือว่าใต้ description ล้างนะ
มันคือตัวอะไรมัมมี่หัวโล้นอะ
ไม่ไหว
What the fuck มันมีหัวโล้น เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจมพูดคำว่าโล้นเหรอแล้วพี่ฟุกได้ยินจะรู้สึกยังไง
ว่าแล้วไอ้ฟุกมันแบบมันเมื่อกี้มันเข้ามาดูอยู่นะ จันฟุกไม่ ได้โลน
My God แค่
แค่ผมบาง
รักษาน้ำใจเพื่อนสุดๆ แค่ผมว่าเจมส์แล้วเขาถามว่าน้ำมูดิวได้ยินจะรู้สึกยังไง
พี่เต้โน
น้องจะรักเรายิ่งขึ้น
<laughs>
มา
กูสงสารแมว
กูตื่นเช้าไปนะก่อนกูไปออกกำลังกายนี่กูไปหวีผมให้น้องทุกวัน
หวีผมแต่น้องมึงเรียกน้องว่าโล้นมึงไปหวีผมไหมน้อง งง
เฮ้ยโควินฟาร์มนี่ว่าวันหน้าต้องเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
จริง
เสียงเอฟมันดูแบบอยากไปอะ
เอาไปกำลาบ Nurse ว่ารอบนี้เราน่าเจอ Nurse
มา
พอพี่เล่นดบดล
เฮ้ยด่านนี้มันบั๊กเปล่าวะ
<laughs> ไอ้เจมส์แต่โควิฟาร์มึงอะเพื่อน
รอบหน้ารอบหน้า
อันนี้ด่านฟาร์มเหรอ ไม่เห็นต้นข้าวโพดเลยน่ะ
เนี่ยผมมี perk คนจีนเหมือนกัน
กูสงสารไอ้เอฟ
อันนี้โรงงานส่วนของโรงงาน เฮ้ยเสียงหมา
เฮ้ย มาน้อยคอยรัก
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอยู่ข้างล่างที่เราเกิดเมื่อกี้เลย
เจอ
เฮ้ย
แน่
ไม่เทียนเหรอวะไอ้เหี้ย
หลุม
ดี
เขาล่อหมาให้ตกหลุมเนี่ยวะ
จุกโย
มาแพ้หลุมเนอะ
จุกหมาโย
ปั่นไฟให้ชิวๆชิวๆปาเต้ใจเย็น
คมพี่คมคมเลย
คมคมเลยเฮ้ยด่านนี้ชนะทางหมาจัดเลยนะบอกให้
ใช่พี่คือถ้าล้มนี่คือได้ไม่เป็นละ
โอ้ถ้าล้มนี่คือไปเล่นอาจารย์ฟุกใหม่เลย
อ่านปุ๊บ
ชิวๆเลยพี่ชิวๆ
อาจารย์ฟุกวันก่อนมาเล่นด้วยมันเล่นไปมันด่าเดอะไบไปอ่ะ
ใช่เหรอ
คือเดอะไบทั้งเซิร์ฟคือเขาไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ
พอจุกตึงใช่ไหม
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่หลุดแล้วฮิวได้เลยพี่
ไอ้นี่เอาชิบหายแล้ว
ไม่ด่าพัง ยากจังวะ
ไอ้มันทีเผลอ
ด่านนี้มันบั๊กหรือเปล่าอ่ะมันล็อกปะช่วงกิจกรรม
ใช่ไหมมันเป็นในนี่ไงกิจกรรม
ล็อก
แบบโอกาสออกด่านนี้มันเยอะไง
ใครจุกเป็นมา เอาไปหน่อย
จะไม่เอาหมาไปหน่อย
นี่จุกนี่มันยังไม่ล้มเลยสักคนนะเนี่ย
ลุม
ไม่มีผมหลุดเลยหลุด
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
เพี้ยนเจด่านนี้แพ้ทางนะหมา
มาเดี๋ยวจุกให้ดมเดี๋ยวจุกให้ดม
คือถ้าเขาแบบเขาไม่มีใครล้มนะน้องๆที่ผ่านมา
จริงเฮ้ยแต่มันไม่ไล่ว่ะมัน
ว้ายตายแล้ว
หนึ่งแผลหนึ่งแผลละ
หมาไม่ไล่เหรอ
ไม่ไล่อ่ะมันหมาไม่ไล่อ่ะเดินตามผู้ใหญ่หมามันเลยไม่กัด
อยู่ให้หน่อยครับใครอยู่ไหนบ้าง
เฮียเขาตามใครเขาตามเอฟ
บอยมา
เฮ้ยด่านนี้ชนะทางนะไอตัวหมา
เฮ้ยเจมมาเพื่อนเดินเจอ
เอาหน่อยเอฟเอาหน่อย
นิดนึง
เรียบร้อย ขอบคุณมากผม thank you ครับ
ขอดูดิ
เฮ้ยมันแขวนเลยอ่ะ
เฮ้ยผมมี perk heal 3 perk เลยนี่หว่า
แขวนดิ
เฮ้ยมาช่วยมาดึงมาดึง มาเฮลแล้วมาเฮลแล้ว
มันอยู่ข้างล่างพี่มันอยู่ข้างล่างมันกระทืบอยู่
อยู่ด้วยกันอยู่กัน
ดึงเฮ้ยโอ้โหมัน
แล้ว
หมาเฝ้าพี่หมาเฝ้าหมาเฝ้า
comeback ว่ะ เลียวว่ะ
หมาลงหมา
เฮ้ยซ้ำเลยว่ะซ้ำเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ย ผมมีทองแหลงแทงหลัง
เฮ้ยถ้าหล่นมามีคนอยู่ข้างล่างนะระวังได้ยินคนซ่อมอยู่
ที่หมามันบักหรืออะไรมันดูมันดิ้นแบบว่าจะกระโดนน้ำร้อน
โจน้ำร้อน
ข้างบนทำอะไรกันอ่ะ
ฮิวไวฮิ วไวชิ
เดี๋ยวฮิวไว้จริง
เฮ้ยเอาแล้วมันไปอยู่ข้างบน
วๆเราฮิวเงียบด้วยเราฮิวเงียบด้วย
มันไปอยู่ข้างล่างเหรอ
เราฮิวเงียบด้วยชิวๆ
กูล่าง เราโรยตัวไปซ่อม
เอานะไป3 2 1
เฮ้ย พี่หมากาผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมากัดต้องกัดมันตอบด้วยนะ
เฮ้ยฮิวเลยฮิวเลย
ปั่นเลยปั่นเลยชิวๆปะเต้เอาอยู่ปะเต้เอาอยู่ปะ
ฮิวไว้ฮิวไว้ฮิวไว้
เอาอยู่ชิวๆด่านที่ชนะทางหมา
เต้เอาอยู่ ชิวๆไอ้ตัวนี้มันไม่เท่าไหร่นะ
ฮิวเลยครับฮิวเลยฮิวเลย
หมากัด
ฮิวเลยฮิวเลยฮิวเงียบด้วย
ยังอยู่ยังอยู่ยังจุกอยู่ยังจุกอยู่ตึงจุกตึงจุกตึงหลบหลุดหลุดหลุดพี่หลุดหลุด หลุด
ฮิวเสร็จฮิวเสร็จ
killer killer งง killer งง
หลุดหลุดหลุด
สวยเลย
งงงงงง
เข้ากันไป
killer งง
เอาไม่ไหว
หายเจ็บหนึ่งแต่เจ็บสอง
เดี๋ยวผมมี self-care เดี๋ยวผมไปฮิวตัวเอง
นะ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยใครอะ
เอ้ย
คนจีน
ลีออน
ง้าง
ขอบคุณมากครับพี่ลีออนเอสเคนด้วย
โอ้ยยังเป็น
อันนี้อีลอน
หิวหน่อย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 
อีลอนมา แต่งตัวตำรวจเหรอ
เครื่องอยู่ข้างบนหมดแล้วปะ
เครื่องเยอะมากผมปั่นไปเยอะหน่อยเยอะหน่อยอ่ะ
ข้างล่างเสร็จไปสอง ยังจะหน่อยอ่ะ
พี่ก็เอาอะครับวันนี้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาแวะนิดหนึ่ง
ครับ
ไอ้ฮิวกูฮิวหรือกูซ่อมเครื่องแล้ว
จะเจอเครื่องละจะ
หิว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 เลยหิวเลยเลย
บอกนะ self-care
เสียงไอ้เจม
self-care เดี๋ยวพี่
อยู่เลยอยู่เลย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 
ยี่หมามันบั๊กเหลืออะไรหมามันมั่วแล้ว ไอตัว
เฮ้ย
แต่ผมดูช่องมาเซอร์เขาจัด
ทำไมเสียงหมาอยู่กับผมวะ
君の名前は？
ว่า self-care นี่
เฮ้ยเอา
tier S เลย
tier S
เฮ้ยผมวิ่งขึ้นมาโดนมันช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยห้องจุกเด็กจุกเด็ก
เฮ้ยดีนะน่าเอาดีๆ
ใครอะไอ้เจมส์อยู่หน่อยเจม
ที่กูยังไม่เจอใครเลยเนี่ย
ใครวะเอฟอยู่หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้เลยตอนนี้ตัวนี้ทรงไม่ค่อยเท่าไหร่ละ
แยกมาละแยกมาละใครจุกตัวแม่เดี๋ยวผมจุกหมาให้
มันแยกกันเหรอวะหรืออะไรวะ
ช่วยกันจุก
มันแยกกันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเอฟ
โรยตัวมาแล้ว
หิวหน่อยหิวหน่อย
ไม่ใช่ เฮ้ยเอฟผมเจอลีออนบัง
ยังอยู่กับผม ได้
จูกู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 
ลีออน
จูกูไป
ผมซ่อมห้องน้ำอยู่
เก็บขอบ
โอเคโอเค โอเค ชิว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 
ชิวพี่ชิวผมอยู่จูผู้ใหญ่
หิว
ชิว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 
หิวเดี๋ยวพี่จะเสร็จแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ครึ่งหลอดเออว่ะ เออว่ะ
เอฟเอฟ
เฮ้ยมา
เอฟ ฮิวหน่อยเพื่อนฮิวหน่อย
อีกแล้ว
พี่สุด
หมามันข้าง
หมาเป็นคัน
คอม
ตรงไม้พี่ตรงไม้ตรงไม้
ที่โดนหมากัดแล้วก็วิ่งหนีหมากัดก็วิ่งหนี
ตกท้ายเลยเหรอ
ไอ้หมามันแบบไม่มันวิ่งมั่วบางทีแม่งวิ่งมาอัดกูแล้วก็วิ่งผ่านไปไม่ได้ทำอะไร
ทีแรกมันยังงงอยู่เลยเนี่ยเล่นยังไงน่ะ
หิวพี่หิววะหิววะ
เฮ้ยมันมาผมรับหน้าให้
ได้
สัปดาห์
สวยมากเท่มากพี่จันเจ
เชียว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 มาได้
หมามันกัดไม่เจ็บเหรอพี่
น้องดูเนี่ย
โดนแล้วโดนกัดแล้ว
วิธีแก้เนี่ยวิธีแก้
เฮ้ยตึงจัดตึงจัด
อ่ะ
อ๋อเออว่ะ
เติงยืนหน้าไม้ไปเลย
ทำไงพี่กัด หมากับเราเลย
พี่คิดเล็มอะไรอ่ะ
หมานี่จะสู้ลีออนเนี่ย
เนี่ยอีกแล้ววิธีแก้พี่วิธีแก้นี่วิธี
เนี่ยวิธีแก้
<laughs> ทำไมเจ็บ
มันแก้ได้มันแก้ได้
ทำไมเขายืนอยู่เฉยอะ
ที่อยู่ข้างล่างบนอ่ะ
คิวเล่นมันหลอนคิวเล่นมันหลอน
killer เขาเล่นหมาแล้วเขาไม่เล่นตัวเองเหรอ
เขาเล่นหมา
ใครร้องใครร้องอะไรอะใครกรีดร้อง
ขอฮิวหน่อยครับอยู่ไหนกัน
อยู่ชั้นหนึ่ง
ไม่มันไม่ไล่พี่แล้ววะดี
เขาเจอผม สวยแล้ว
โอ้
ไอเอฟกูเห็นมึงเมื่อกี้ฮิวหน่อย
กูโดนไล่
เฮ้ยมาใครเอฟเพื่อน
มากับหมา
เฮ้ยระบาดกันกูเอฟ
ซ่อมเลยกัน
ใช่กู
มันเงยหน้าเงยหน้า กูฉายหมา
ฉายหมาเอ้ยฮิวหน่อยข้างหลัง ฮิวลีออนหน่อยฮิวอีลอนหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
หมาอย่ากัดผมเลย
ข้างหลัง ไหนไปไหนแล้วนี่
ความไปก่อน
อีลอนเนี่ยแหละ
ว้าว
สวยมาเต้สวยสวยมาเต้สวยมาเต้สวยมาเต้สวย
ผมนี่น้อง
ลีออน
สวย
เฮ้ยใครร้องเก้าเก้าเก้า
มีคนซ่อมไหมเนี่ย
ใครร้อง ใครร้องวะ กูเป็นคนจุกแต่ทำไมไม่มีคนร้องวะกูงง
ออฟดังจัด
ช่วยด้วยเจมส์ช่วยด้วย
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเนี่ยกูก็เจ็บเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยคิวเลอร์ใช้ปิง
เอาผมจะฉายให้ที่คานลงไปแล้วไม่ฉายแล้ว
ไม่ใช่แล้ว กูไม่ใช่แล้ว
เอาไม่รู้อ่ะเอ้ยสวยคอม
เอาเรื่องเอฟ สวยนั่นแหละ
ตัวเอฟมันร้องอะไรขนาดนั้น
perk อะไรไว้ที่มันร้องไอ้ partner scene เหรอเลย
เอา
perk นี่มัน
เจ๊หมามาเพื่อน
อ๋อเราต้องเจ็บก่อน
มาแล้วผมมาแล้วผมโรยตัว
คม
หมาอยู่กับผม ไม่อยู่กับเจม
เปิดกรีดมันหาเดี๋ยว
มีตัวอะไรมาด้วยปะ
สี่คนเลยเหรอ regroup เหรอ
มาคนเดียวเนี่ย เนี่ยมันข้างหน้าพี่
ไหนวะ
เอ้ยฮิว
ไหนวะ
มันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเนียนเนียนเนียน
ไม่เนียนเนียนนิ่ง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 เก็บเสียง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 
เนียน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 งง killer งงอยู่
อยู่สี่คน
เฮ้ยฮิวผมด้วยฮิวผมด้วย ฮิวฮิวด้วยฮิวด้วยฮิวฮิวฮิว
เฮ้ย
ฮิวฮิวเอ้ยสวยสี่คน
ตีกีตาร์ให้ด้วยเหรอ
เอา buff เอา buff แจก buff แจก buff
regroup สี่คนนี่กูงงจัด
คม
แล้ว killer งง
ตัวบัฟดีมาแล้ว
ได้ buff แล้ว
โลกมันที่ไหนวะ
แมววิ่งเร็ว 30%
ไม่เร็วเกินเพื่อน
เฮ้ย
อยู่ตรงฮุกที่โดนแขวนเมื่อกี้
อยู่กับผมห้องน้ำ
มาข้างอยู่ไหนวะเนี่ย
ห้องน้ำ
เอ้ยตรงนี้มีเครื่องนี่
ซ้อมอยู่
เนี่ยนี่
แก้ทางหมายังไง
เรายืนรอตรงหน้าไม้เลยแล้วถ้าเกิดมันปล่อยหมาใส่เราเราก็พับหมาเราก็พับไม้ใส่หมา
พับหมาใส่ไม้
อับหมา
หมา
พับหมา
พับไม้ใส่หมาไม่ใช่พับหมา
พี่เจพับหมา
มันเป็นเทคกันดิพับหมา
พับเป็นคือตัวครึ่ง
มันเป็นเทคกันดิ
ใช่เหรอวิธีพับหมานี่พี่สอนได้ปะพับไง
พับหมาก็จับหมาพับ อะไรอ่ะ
โหดจัด
คอม
เฮ้ยเขามาที่เครื่องพี่ทำไมเขาไปคมกับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หน่วงอะดิ
โอ้
ดึงดึง
ตามต่อเขาตามต่อตาม
ปั่นต่อปั่นต่อชิวๆ
ใครกี้วะ
เอาแล้วอะไรมาแดกกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมาสั่นไอ้สัส
หมาแดกแขน
เปิดตูเลยเปิดตู
ไอ้เหี้ย
เมาสั่นเลยเหรอ
เมาสั่นฮะเมาสั่น เอาแล้วทำไมเป็นกูแทนน่ะ ไอ้เหี้ย
ที่เริ่มมีโนวันเหรอ
มีครับมี
แต่วิ่งไวมาก
กำลังถอดโทเทมไฟ
พระเจ้าจะหาท่อ
ถอดโทเทม
ยังพี่ เฮ้ยพี่มากัน
เอ้ย มันมีกั้นประตูเหรอ
อุ้ยสวยจัด สวยจัดสวยจัดขอยันเน้น
เฮ้ย เวอร์
ช่วยด้วยยังติดอยู่ตรงลิฟต์
เดี๋ยวไปช่วยมาเต้
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับตัวหมาตะโคบ ช่วยด้วยครับ เฮ้ยผมมีลูกเองผมมีลูกเอง
เฮ้ยถ่วงเวลาถ่วงเวลา
ผมมีลูกเองมีลูกเองจริงมีลูกเองจริงลุกแล้ว
คม สวย เฮ้ยอะไรนั้น
หมดตายแล้วพี่ตายแล้วออกเลย
ยังไม่ตาย
มันมีกั้นประตูเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมว่าน่าจะมีนะเพราะว่า ไอ้พวกในตุ่มเนี่ยมันชอบนี่ไงกั้นมาแล้ว
เอาดีโอ้ออกไม่ได้แล้วงี้
โอ้งี้ต้องมาช่วยเลย
เอายังเอายังผมมาแล้วเตรียมพร้อม
ใครกี้
1 2 3ไปเข้า
มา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 
ไอ้เจมันนับแต่มันอยู่ไอ้เจ
มากัดแล้วมากัดแล้ว
มึงนับแต่มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เจ็บไม่มีคนในนี้
ตีแล้ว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 
กูงงจัด
ดึงได้ดึงได้
เดี๋ยวมันเห็นผม
ไม่มี
ช่วยยัง
ไอ้เจถ้าพี่จะเจเขามาเจ็บมึงนะ
เอ้ยไปฮิวหน่อยเดี๋ยว
เอาพี่เจเจอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
พี่ไปทำอะไรข้างบน
โดนกัดเลยดิ เดี๋ยวรอเข้าพร้อมกัน
เอายังพร้อมยังเอฟ1 2
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยหรือสองขยะเอฟไปอยู่คนเดียว
เดี๋ยวฮิวอยู่ เอฟพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพี่พร้อม
โอเคพี่มา
เอฟต้องมากันพี่เอฟต้องมากันเอฟแพ้ชะกันแพ้เวอร์แพ้เวอร์แพ้เวอร์
เดี๋ยวยังหิวไม่เสร็จ ยังหิวไม่เสร็จ
มาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ยังหิวไม่เสร็จพี่เจ
เฮ้ยดึงทัน
ที่เผลอที่เผลอเจมส์ที่เผลอ
โอ้โหไม่ทัน พี่เบิร์ดเจ็บสวย
มัน body block กันโดนเมื่อกี้เอามาหิวก่อนหิว
พี่กุ๊บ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 ไปกุ๊บไปกุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ไป regroup หน้าประตูเลยเหรอ
ทำไมกูเหมือนโดนเลื่อยแคมเลยว่างงวะ
มันช่วยยากกว่าเต้ตัวเนี้ยมัน
มันยากใช่มัน2 ต่อ 3อ่ะ
มันยากมันยาก มันยากผมไม่ได้ยากมัน
มันเหมือน killer 2 ตัว
ไม่ได้ยากที่เราใช่ไหมมันยากที่หมา
เหมือน killer สองตัว ไอ้นี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะนี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
รอนับเดี๋ยวเข้าพร้อมกัน
กูตายชัวร์เลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าข้างหน้า
โอเค
ผมข้างๆแล้วกัน
อันนี้ที่พวกพี่กำลังจะเข้าเนี่ยคือมันคือเข้ามาที่ผมใช่ไหม
ผมเล่นหู
เอานะ1 2 3ซุปไปเลยนะ1
ไป
2 3ไป
กูโดนทุกส่วนเลย
โอ้แล้ว
มาเลย
ไปสวยบล็อกให้ไป
เฮ้ยสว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 ย
เอาสวยเลยงี้ผมเจ็บแทงหน่อย
ไม่มึงยังไม่เจ็บมึงยังไม่เจ็บเจมยังไม่เจ็บ สวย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 เอฟเจ็บเอฟเจ็บทางออกอยู่ไหนวะประตูทางเอกปอดประตูทางออก
ใครโดนกัด
ประตูทางออกทางนี้มาเต้ตรงมาตรง
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ หนีเลยหนีเลยหนีเลยหนี
เลยผ่านซ้าย
วิ่งไม่ออก
หนี
ผ่านตลอด
ช่วยช่วยพี่เจไม่เจ็บ
มัน
ซ้าย
พี่
body block
ผ่านตลอด
ไอ้ผมโดน
เอฟ
หมากัด
เอฟ เอฟ
เฮล
เอฟ เอฟเฮ้ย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 มันไล่เอฟมันไล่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 จริงมันไล่จริงมันไล่จริง
เฮ้ยไม่เอฟอย่าห่วง หมามันฆ่าเราไม่ได้หมามันฆ่าเราไม่ได้ไม่ต้องห่วง
กู ไปทาง
ไปไม่ได้ชิวออกได้สวย
นี่
เขาโลภเมื่อกี้เขาอยากได้สอง
สวย สวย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 ทุกคนสวยดี
สวยรอด
ดีแล้วไปก่อนเพื่อนเลย
รอดหมด คม
ชีด
เอาเอออกไม่ได้เหรอ
ไม่ผมออกทางธรรมชาติ
เอ้าทำไมอะ donate อ่ะ
ออกทางชายแดนเลย
มันเอาทั้งหมาทั้งคนไปเฝ้าหน้าประตู
ช่องทางธรรมชาติ
ไอหมามันอยู่กับกูเมื่อกี้คนก็ต้องอยู่กับมึงเลย
อยู่หมดเอาไว้อยู่ทั้งหมาทั้งคน
มันอยู่ประตูกูหมาอยู่ประตูกูเมื่อกี้มันแม่ง body block
ออกไปทางนึง
ทุกคนครับเดี๋ยวผมพักแล้วครับทุกคน
ได้ครับพี่จานเจ
สุดหล่อทั้งหลาย ครับผมขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับพี่จานเจ
สุดหล่อครับ
ทำเสียงข่าวซะด้วย
ครับผม
เอาล่ะทุกคนคลิปจบแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมอย่างน้อยก็ขอให้เป็นความสุขเล็กๆได้ในวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากฮะ